หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าที่เป็นพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็พี่น้องทั้งต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้มีเรื่องสิอยากมาเว้าสู่ฟังพี่น้องเนาะบังเอิญผมไปเห็นคลิปของสสทางประเทศลาวพุ่นล่ะพี่น้องนะ <laughs> เพิ่นประชุมกันแล้วเพิ่นออกมาเว้าว่า เรื่อง การสื่อสารเรื่องการปิดอินเทอร์เน็ตนี่พี่น้องนะ <laughs> พอฟังแล้วกัน มัน แทนที่เขาสิ พัฒนาเนาะเจ้าของยังสิหาวิธีไปปิดจังได๋พี่น้องเนาะแม่นบ่ <laughs> ที่เพิ่นอยากปิดเพราะว่าเพิ่นอยากอายว่าซั่นว่าขายหน้าที่มีประชาชนหรือว่ามีคนที่เขาเข้าไปเที่ยวน่ะเขาไปถ่ายเอาถนนฮ้าง เอาโรงเรียนฮ้าง เอาโรงพยาบาลฮ้าง <laughs> นะเพิ่นอยากอาย ที่เอามานำเสนอให้ชาวโลกเขาได้เห็นนะเพิ่นเลยอยากอายเพิ่นว่าเพิ่นอยากอาย อยากอายขายขี้หน้าอยากสิปิดในช่องทางนี้พอได้บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ มันเป็นความคิดที่ล้าหลังมากๆเด้พี่น้องนะ มันเป็นความคิดที่ล้าหลังแล้วก็มันเป็นแนวความคิดของพวกคอมมิวนิสต์นะถ้าว่าตรงๆคือเป็นแนวความคิดของคอมมิวนิสต์ คือสิบ่ต้องการอยากให้ประชาชนน่ะ บ่ต้องการอยากให้ประชาชนบ่ต้องการอยากให้ชาวโลกเขาได้ฮู้ได้เห็นหยังเลยพี่น้องนะ ที่ปิดพยายามปิดหูปิดตาประชาชน <laughs> นะ เขาถ่ายถนนฮ้าง เขาถ่ายโรงเรียนฮ้างก็พากันว่าอยากอายขายขี้หน้า นะ โดยการที่หาวิธีปิดอินเทอร์เน็ตหรือปิด <laughs> Facebook มันเป็นการแก้ปัญหา บ่ถูกจุดพี่น้องนะ แทนที่เขาถ่ายถนนฮ้างเฮ็ดจังไดเขาสิบ่ถ่ายว่าถนนมาเฮาฮ้าง มันก็ต้องไปซ่อมพี่น้องแม่นบ่ ไปซ่อมเฮ็ดให้มันดี เฮ็ดให้มันดีๆงามๆโรงเรียนหมู่นั่นแม่นบ่ ตามชนบทบางหม่องเขาเจ้าถ่ายมาพี่น้องอันนี้บ่แม่นเว้าว่านั่นเด้พี่น้อง โอ้ย คอกไก่ก็ยังดีกว่าพี่น้องอีหลี นะหม่องเลี้ยงไก่พันธุ์เขายังดีกว่านั้นอีกเลย นะพื้นก็เป็นพื้นขี้ดินโต๊ะก็ไม้ตี โต๊ะไม้ป่าไม้ประเทศลาวแม่นมีแต่ต้นใหญ่ๆแท้นะแต่ว่าโต๊ะนั่งเด็กน้อยนักเรียน โรงเรียนเด็กน้อยเรียนหนังสือ โอ้ยมีแต่ฮ้างๆพี่น้องเอาไม้ไผ่ไปตีแปะเอาเลยนะ กระดานเขียนหนังสือครูเขียน <laughs> โอ้ยนะบ่อยากอธิบายพี่น้องนะ คือบ่ให้ความสำคัญกับการศึกษา เขาบ่ให้ความสำคัญกับพวกนี้แล้วก็ถนนหนทาง นะเลยพยายามอยากสิปิดหูปิดตาประชาชน <laughs> แล้วยิ่งเป็น เอาทำขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนี่แฮ่งจังนะ <laughs> เพราะว่าลดเงินซอยเหลือลงหลายอย่างเลยละนะ บ่ฮู้จักสิเฮ็ดเอาไหนมาอ้างเขาละบัดนี้นะ ทุนการศึกษาเด็กน้อย ทุนซ่อมถนนหนทาง หรือว่าทุนการรักษา ไอ้โรงพยาบาล <laughs> เขาเลิกแล้วนะ แทนที่สิแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนาะพี่น้องเนาะแต่กลับหาวิธีทางที่ปิดหูปิดตาประชาชนภายในบ้านเมืองเจ้าของ นะ โลกที่เขาเจริญแล้วนั่นอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะ ล่าสุดไปเห็นสาวลาวคนหนึ่งพี่น้องนะ บ่ขอเอ่ยชื่อเพิ่นดอกพี่น้องนะ ซึ่งเพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นล่ะพี่น้องนะ แล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดช่อง YouTube เพิ่น ตอนนี้ก็มีพันรายลงรายได้เรียบร้อยพุ่นละพี่น้องเนาะมีรายได้อยู่ผู้ติดตามเพิ่นก็หลายพอสมควรอยู่ แล้วเพิ่นก็เลยเข้าไปเล่น Facebook บอกซื่อพี่น้องนะเพิ่นก็ไปเล่นคลิปลงคลิปเรียวหรืออิหยังในแพลตฟอร์มนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็มีรายได้จาก Facebook นั่นนำคือกัน แล้วก็มีรายได้จาก YouTube ส่วนหนึ่งนะ จนอยู่มามื้อหนึ่งก็คือว่าพี่น้องนะคนเฮามันมารับจ้างรับเป็นลูกน้องเพิ่นมันก็เมื่อยก็ล้าแม่นบ่ล่ะก็เพิ่นอาจสิคิดเนาะพี่น้องเพิ่นอาจสิคิดว่าตอนนี้เฮาก็มีรายได้จาก Facebook มีรายได้จาก YouTube มันก็เป็นรายได้ถึงมันสิบ่มากมายแต่มันก็สิพอเลี้ยงเจ้าของได้อยู่แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เลยได้ลาเจ้านายหรือว่าลางานก็กลับไปอยู่บ้าน แต่พอไปอยู่บ้านได้บ่ทันพออาทิตย์พี่น้องนะ เพิ่นก็ได้รับแจ้งจาก Facebook ว่าประเทศของเพิ่นน่ะ ประเทศลาวนั่นน่ะบ่มีสิทธิ์สร้างรายได้ได้จาก Facebook นะอันนี้ คนลาวหลายๆคนก็อาจจะบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องว่าประเทศลาวน่ะบ่สามารถสร้างรายได้จาก Facebook พี่น้องเนาะ โอ้เป็นที่น่าเสียดายหลายพี่น้องนะ บางคนมีผู้ติดตามเป็น โอ้หลายแสนพี่น้องนะแล้วยอดวิวแต่ละคลิปแต่ละคลิปบางคนเป็นล้านหลายล้านก็มีพี่น้อง โอ้อยู่เมืองไทยพี่น้องให้สร้างรายได้ได้บ่น้อยนะสร้างรายได้ได้บ่น้อยทำมาคือสามารถเลี้ยงชีพได้เลยนะพี่น้องนะ แต่อยู่ประเทศลาวคือเขาบ่สามารถเปิดได้พี่น้องบ่เปิดสร้างรายได้บ่ได้ Facebook เนาะพี่น้องเนาะคือสร้างได้แต่ YouTube หลายคนก็ยังบ่ฮู้พี่น้องอีหลีคนลาวในประเทศหลายๆคนยังบ่ฮู้นะ สาเหตุพี่น้องนะ ที่เขาบ่เปิดให้เพราะว่า Facebook น่ะมันเป็นของอเมริกาพี่น้องเป็นเจ้าของนะ ก็เพราะว่าเขาจะให้ในแต่พวกโลกเสรีพวกประชาธิปไตย ส่วนพวกคอมมิวนิสต์น่ะเขาบ่ให้เปิดให้แล้วเขาบ่ให้นะคือประเทศลาวเนี่ยปกครองในระบบคอมมิวนิสต์นะ ประชาธิปไตยตั้งแต่ซื่อซื่อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าระบบการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์นะมันประชาธิปไตยคือคนอื่นเขา นั่นล่ะนะ โอ้น่าเสียดายพี่น้องนะน่าเสียดายนะน่าเสียดายนะซึ่งสาวลาวคนนั้นเพิ่นก็หวังเนาะว่ากลับไป อยู่บ้านก็ถึงแม่นสิบ่มีงานมีหยังเฮ็ดก็สิไปถ่ายคลิปลง YouTube ถ่ายคลิปลง Facebook ก็สิพอมีรายได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนพอจุนเจือครอบครัวแม่นบ่ล่ะ เนี่ยพี่น้องเฮาเบิ่ง พอเฮาได้ฟังได้เบิ่งแล้วพี่น้องแนวความคิดของคนมีอำนาจกับแนวความคิดของประชาชนนี่ต่างกันหลายพี่น้องนะ แนวความคิดของคนที่มีอำนาจมีหน้าที่ กับพยายามอยากสิปิดสื่อ อยากสิปิดสื่อ อยากสิปิดหูปิดตาประชาชน คือบ่อยากให้มีความรับรู้หยังเลยน่ะ บ่อยากให้ฉลาดอิหยังเลยนะ แต่ใน มุมมองของประชาชนพี่น้อง นะ ก็คือมองว่ามันเป็น ช่องทางทำมาหากินอีกช่องทางหนึ่งแม่นบ่ มันเป็นช่องทางทำมาหากินอีกช่องทางหนึ่งนะแทนที่รัฐบาล หรือว่าผู้มีอำนาจสิพากันซอยกันผลักกันดันแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าคนตกงานในประเทศลาวก็บ่แม่นน้อยๆพี่น้องแม่นบ่ ใครก็สิ ปล่อยให้ไปหา คือว่านั่นนะพี่น้องเนาะเฮ็ดแนวบ่ดี ให้เขามาสร้างมาสรรเฮ็ดหาเงิน คันอย่างสิได้ก็ได้จากช่องทางนี้แน่ช่องทางนี้แน่แม่นบ่ คนก็สิอยู่ในประเทศลาวคือเก่า แล้วคลิปคนลาวส่วนหลายเนี่ยคนไทยมักเบิ่งพี่น้อง พี่น้องอย่าไปอายนะ <laughs> บ่ต้องไปอายพี่น้อง บางคนน่ะอาย อายว่าประเทศเจ้าของน่ะบ่พัฒนาบ่เจริญ บ่เจริญ บ่อยากถ่ายลง นะ ภาพธรรมชาติภาพงามๆภาพวิวภาพนั่นแหละพี่น้องคนไทยเขามักเบิ่งพี่น้องนะอ้าวอันนี้พี่น้อง 80% ช่อง YouTube ของคนลาวน่ะแม่นคนไทยพี่น้องเดี๋ยวนี้ นี่ คนลาว มีบ่พอ8ล้านคนดอกพี่น้อง <laughs> เอาตีเต็มทีม อย่างที่คนใช้อินเทอร์เน็ตดับเอาตีให้2ล้าน ไอ้8ไอ้6ล้านเว้าผิดพี่น้องขอโทษเนาะ2ล้านนึงก็อาจสิบ่ได้เบิ่งบ่ได้ใช้ นั่นล่ะพี่น้องนะ ส่วนหลายเราเป็นคนไทยคนไทยมันมักเบิ่งแบบนั้นพี่น้อง ถ่ายทอดวิถีชีวิตแนวเป็นธรรมชาติโอ้ผมก็มักเบิ่งพี่น้องผมเบิ่งหลายช่องเลยนะแต่ว่าบ่มักดราม่าผมก็บ่ให้ไปเบิ่งไปบุญปวดหัว <laughs> ไปเบิ่งหลายๆช่องอยู่พี่น้องผมติดตามเพิ่นนะ ช่องผู้สาวก็หลายช่องอยู่ช่องผู้ชายก็มีพี่น้อง ที่เพิ่นไปถ่ายตามธรรมชาติวิถีชีวิตคน เผ่านั่นเผ่านี่ ถ่ายลงโรงเรียนให้เฮาได้เบิ่งเฮาได้ เปิดโลกทัศน์ที่กว้างออกไปนะพี่น้องนะ นี่แหละพี่น้องนะแนวความคิดของ ประชาชนบ่แม่นบ่ฉลาดพี่น้องประชาชนเขาเจ้าฉลาดแต่ว่าเขาเจ้าบ่สามารถติดปีปากเว้าได้ซื่อๆเรียกร้องบ่ได้พี่น้อง นะ เว้าดีๆก็คือถือคุมกำเนิดพี่น้องนะถือผู้มีอำนาจคุมกำเนิดถือผู้มีอำนาจกดหัวไว้ กดหัวไว้บ่ให้ อ้าปากบ่ให้มีช่องทางทำมาหากิน นะ ประเทศที่เจริญแล้วเขาบ่เฮ็ดแบบนั้นดอกพี่น้องนะ <laughs> โอ้ยมีแต่เขาจะให้ตอนนี้มัน 4G เดี๋ยวมันจะ 6G 8G กันดูนะ <laughs> เร็วแรงเท่าแรงดีตัวเนี่ยข่าวมันจะได้สื่อสารถึงกันเร็วนะ เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีกินแซ่บ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสิมีพี่น้องนะ ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่